สวัสดีค่ะ พี่นีนะคะ วันนี้ค่ะพวกเราค่ะ We Learn for Life จะนำพาพวกเรากลับมาสู่ในโลกอีกโลกหนึ่งที่เราเรียกว่า 12 Sense นะคะ จริงแล้วเวลาที่เราพูดถึง 12 Sense เนี่ยค่ะหลายคนคงแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราพูดถึงการศึกษาวอลดอฟเนี่ยค่ะความพิเศษของการศึกษาวอลดอฟเนี่ยเราไม่ได้พูดถึง sense แค่ 5 sense แต่เราพูดถึง 12 Sense ที่แบ่งออกเป็น 3 ช่วง ก็คือช่วงแรกค่ะ เราจะเรียกว่าเป็น sense ที่เรียกว่า lower sense มี middle sense แล้วก็มี higher sense ค่ะ ถามว่าเรื่องพวกนี้ทำไมจำเป็น ต้องบอกก่อนนะคะว่าแนวการศึกษาวอลดอฟอะค่ะ เป้าหมายของการศึกษาวอลดอฟก็คือความเพียรพยายามอันสูงสุดของเราที่เป็นผู้ปกครอง และเป็นคุณครูนะคะ ที่เตรียมเพื่อจะต้องพัฒนามนุษย์คนหนึ่งอะค่ะหมายถึงลูกของเราอะนะคะ ให้เขาเป็นผู้ที่มีอิสรภาพ คนที่สามารถที่จะกำหนดจุดมุ่งหมายในชีวิต แล้วก็สามารถกำหนดทิศทางในชีวิตของตัวเองได้อะค่ะในวันที่เขาโตขึ้น ฉะนั้นเป้าหมายแบบนี้ค่ะจึงเป็นเป้าหมายสำคัญมากๆว่าในวันวันหนึ่งอะค่ะถ้าเราจำเป็นที่จะต้องให้ลูกเราเนี่ยค่ะเติบโตไปอย่าง มีอิสรภาพเนี่ยค่ะเราจะทำยังไง ไม่ทราบคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเคยได้ยินเรื่องเจ้าหญิง 12 หน้าต่าง หรือเจ้าหญิงตาทิพย์ของอาจารย์สนิทวงศ์ในนิทานกริมไหมคะ พี่อยากจะเชิญชวนให้เห็นเหมือนด้านหลังเนี่ยค่ะทำไมเด็กๆอนุบาลของเราเนี่ยค่ะในห้องอนุบาลเนี่ยมีหน้าต่างเยอะมากเลย ในนิทานกริมเรื่องนี้ค่ะพูดถึงเรื่องเจ้าหญิงอะค่ะที่จะสามารถรู้จักโลกผ่าน 12 หน้าต่าง ในหนังสือนั้นเรียกว่าชื่อหัวเรื่องชื่อเจ้าหญิงตาทิพย์นะคะ รายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ด้านล่างแล้วท่านสามารถไปตามอ่านได้ ทำไมเราสนใจเรื่องนี้ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่ารูดอล์ฟ สไตเนอร์เนี่ยค่ะบอกไว้เลยนะคะว่า sense organ ทั้งหมดหรือว่าสัมผัสรับรู้ของลูกทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ของคนคนหนึ่งนะคะในช่วงวัยเล็กมากๆเนี่ยนะคะในช่วง 0-7 ปีแรกเนี่ยค่ะลูกเรียนรู้ผ่านการเลียนแบบ ฉะนั้นเราในฐานะผู้ใหญ่เนี่ยค่ะเราจะกลายเป็นคนที่ลูกเลียนแบบได้อย่างไรทำให้ลูกเข้าใจโลกได้อย่างไร เพราะว่าลูกเนี่ยค่ะจะเข้าใจโลกผ่านสิ่งที่เขามองเห็นผ่านสายตาเท่านั้นเองนะคะ ฉะนั้นตาของเขาเนี่ยเหมือนกับตอนนี้มีหน้าต่างอยู่ 12 บานรอบตัวเขา เขาจำเป็นต้องเรียนรู้โลกผ่านสัมผัสเหล่านี้ค่ะ สี่ sense แรกของเราเนี่ยนะคะประกอบไปด้วย sense แรกเลยค่ะ เรียกว่า sense of touch sense ที่ 2 เรียกว่า sense of life sense ที่ 3 เรียกว่า sense of movement และ sense ที่ 4 เป็น sense of balance ค่ะ จะบอกอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราจำได้นะคะว่าช่วงตอนที่ลูกเราเล็กๆ มากๆเนี่ยค่ะ ส่วนเรื่องของ sense แรกเนี่ยค่ะทำงานกับเรื่องที่เกี่ยวกับระบบเรื่องของประสาทสัมผัสทั้งหมดโดยเฉพาะยิ่งเรื่องที่หัวนะคะ ถ้าเราลองสังเกตดูนะคะ ตอนเล็กๆเนี่ยค่ะ ลูกเราเนี่ยจะหัวโตกว่าลำตัวนะคะ ฉะนั้นทุกเรื่องเนี่ยค่ะจะไปหยุดอยู่ที่หัวเขา หมายถึงอะไรคะ หมายถึงว่าสิ่งหนึ่งที่เขาจะรู้จักโลกใบนี้ค่ะ เขาต้องรู้จักผ่านการสัมผัสนะคะ เมื่อรอบที่แล้วที่เราพูดถึง four body จำได้ไหมคะว่าลูกเราเนี่ยค่ะมาจากโลกของจิตวิญญาณ สิ่งที่เขามานี่เขานำมาเนี่ยค่ะ เขายังไม่รู้ว่าตัวเขาอะค่ะ เนื้อตัวเป็นอย่างไร ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำคือเขาต้องสัมผัส เช่นเราจะเห็นลูกเนี่ยเอามือมาทำไมคะมาอมมือหรือจับเท้าตัวเอง เขาจำเป็นจะต้องสัมผัสทุกอย่างเพื่อให้เขารู้ว่าอ๋อเขามีเนื้อตัวอยู่บนโลกใบนี้นะคะ อันนั้นเป็น sense of touch ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆอ่านได้ตามด้านล่างนี่นะคะ เราจะมีรายละเอียดของ sense แต่ละอย่าง แต่เพื่อวันนี้เพื่อจะให้เห็นภาพต่อไปค่ะ ก็จะให้เห็นว่า sense ที่2เนี่ยค่ะ เราพูดถึง sense of life จริงๆแล้ว sense of life เนี่ยค่ะหมายถึงว่าลูกหิวลูกเหนื่อยลูก วันนี้ง่วงนอน เราที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยค่ะ เราเข้าใจเขาไหมอะค่ะ เพราะเขาเนี่ยค่ะ ลูกยิ่งเล็กมากเท่าไหร่เนี่ยค่ะ เขาทิ้งทั้งหมดให้กับเราเป็นคนตัดสินใจ เป็นคนดูแล เขาเชื่อมั่นว่าแม่เนี่ยค่ะ จะเป็นคนที่รู้จักชีวิตเขาดีที่สุดนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือใน sense of life เนี่ยค่ะ เวลาที่เราอาจจะรู้สึกว่าอย่างนั้นถ้าเราแค่เตรียมเรื่องกินเรื่องนอนแค่นั้นพอไหมท่านรู้ไหมคะ การอ่านนิทานเนี่ยค่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่จะเป็นของขวัญให้กับลูกได้เพื่อให้ลูกเข้าใจชีวิตในวันที่เขาโตขึ้น จริงๆแล้วที่บ้านเนี่ยค่ะในโรงเรียนเราเห็นใช่ไหมคะว่าเรามีหนังสืออยู่2เล่มสีชมพูกับสีฟ้าชื่อเมฆเริงลำสายน้ำร้องเพลง แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งคือสะพานสายรุ้งนะคะที่เป็นของที่โรงเรียนปัญโญไทยทำไว้นะคะ เราสามารถนำหนังสือ2หรือ3เล่มนี้นะคะ รวมทั้งเรื่องของเจ้าหญิงตาทิพย์ของเราด้วยนะคะ อ่านให้ลูกฟังได้อะค่ะ จริงๆแล้วนิทานเนี่ยค่ะเป็นเรื่องของการเยียวยาหรือเป็นการ ยืนยันค่ะ ว่าเขาเนี่ยค่ะอย่าลืมนะคะ การที่เขาเคยอยู่กับโลกแห่งจิตวิญญาณที่ทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียว แล้ววันนี้ต้องลงมาอยู่ในโลกที่ทุกอย่างแยกกันหมดเลย เขาก็อยู่ของเขาตัวคนเดียวเนี่ยค่ะ บางทีเนี่ยค่ะ ลูกก็ต้องการการยืนยันว่า ลูกวันนี้ลูกมาอยู่ที่โลกใบนี้แล้วนะ สิ่งดีๆที่ลูกเคยได้ยินเคยได้รับ ก็ยังอยู่ทั้งโลกจิตวิญญาณอยู่ นิทานยังให้ภาพแบบนั้นอยู่ค่ะ การรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ก็เริ่มค่อนข้างให้ภาพของการแตกแยก ฉะนั้นเนี่ยค่ะเขาก็จะเริ่มเข้าใจชีวิตเขามากขึ้นผ่านนิทานที่อ่าน ฉะนั้นใช้เวลานะคะ อ่านนิทานให้เขาฟัง sense ต่อไปอะค่ะ เราพูดถึง sense of movement เมื่อลูกของเราโตขึ้นนะคะ เราจำได้ใช่ไหมคะว่า ตอนช่วง 3 ขวบปีแรกเนี่ยที่ลูกเรียกชื่อตัวเองได้เนี่ยค่ะ และช่วงนั้นเขาดื้อมากๆอะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะมันเป็นไปเพื่อจะบอกยืนยันว่าเขาเนี่ยค่ะมีแขนขาที่เติบโตแล้วที่พร้อมจะออกไปท่องโลกแล้ว ฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะต้องเตรียมในช่วงนี้เองให้ลูกนะคะได้ออกไปวิ่งเล่นข้างนอก ได้ออกไปเจอโลกข้างนอกไปสัมผัสโลก เพราะว่าเขายังต้องการเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก อยาก จะวิ่งเล่นท่ามกลางสายฝนอยู่ การเล่นคือโลกของเขาอะค่ะ ฉะนั้นยิ่ง sense ในช่วงที่ลูกเล็กมากเท่าไหร่อะค่ะ เราจำเป็นที่ให้ลูกจะต้องสัมผัสพื้นดินนะคะ ออกไปเห็นหญ้าเห็นสีเขียว ออกไปออกจากตัวเองอะค่ะ อันนั้นเป็นการยืนยันว่า เขาเองเนี่ยค่ะมีศักยภาพบางอย่างที่ซ่อนไว้อยู่นะคะ ส่วน sense สุดท้ายค่ะ เราพูดถึง sense of balance จริงๆแล้วเมื่อกี้เราบอกว่าลูกออกไปเล่นก็ได้เนาะ แต่เวลาเราพูดถึง sense of balance คำว่าสมดุลเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันคือเท่ากัน แต่หมายถึงว่าเรารู้จักลูกเราดีว่าช่วงนี้ไม่ไหวแล้วนะลูก เราต้องตัดลูกเราออกจากคนอื่นแล้วอย่างเช่น ลูกเราเล่นเยอะเกินไปแล้ว ตอนนี้ต้องนอนแล้วก็ต้องบอกลูกคะวันนี้เราจะนอนแล้วนะคะ หรือลูกเล่นของเล่นไม่เก็บ เราก็ต้องหาวิธีการพูดคุยกับเขา เพื่อให้เขาหาสมดุลของตัวเองให้เจอว่าเขาตัวเขากับโลกเนี่ยค่ะ ตอนที่เขาเล็กมากทุกอย่างมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่พอตอนนี้พอเขาเริ่มโตจะเข้าใกล้ๆ7 ขวบแล้วค่ะ ต้องบอกเขาว่าเขาต้องรู้จักแยกแยะให้เป็นค่ะ ว่านี่คือขอบเขตของเขา นี่คือโลกข้างนอก นั่นคือหน้าที่ของพ่อแม่ในช่วงที่ลูกเล็กค่ะ ในการที่จะทำให้ four lower sense คือ sense of touch sense of life sense of movement และ sense of balance เนี่ยค่ะ ได้ทำช่วยให้ลูกเราเรียนรู้โลกผ่านตัวเขาเองอะค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เราเปลี่ยนจาก Be Go เป็น Do Go ค่ะ Do Go คืออะไรคะ Do Go คือขอบเขตที่ขยายมากขึ้น หมายถึงเป้าหมายที่ท่านอยากจะทำ โดยครั้งนี้ค่ะ อยากจะเชิญชวนพี่น้องของเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ มาทำ Do Go โดยที่กลับไปอ่าน Be Go ก่อนนะคะว่า Be Go ของท่านที่ทำ3เรื่องไม่ว่าจะเป็นทำกายทั้ง4เนี่ยค่ะ เมื่อรอบที่ผ่านมาทำอะไรมาบ้าง แต่คราวนี้ค่ะ Do Go หมายถึงว่าท่านจะนำเรื่องของ 12 sense ซึ่งวันนี้เราเรียนเฉพาะเรื่องของ lower sense เนี่ยค่ะ ไปกำหนด do goal หมายถึงว่าท่านอยากจะทำอะไรอะค่ะ อย่างเช่น เมื่อรอบที่แล้วพี่อาจจะเขียนว่าฉันอยากจะเป็นแม่นะคะ ที่ นิ่งสงบ ไม่ตื่นเต้นเวลาที่ลูก ร้องโวยวาย แต่วันนี้ค่ะ พอเราจะทำว่า do goal เนี่ยค่ะ มันก็จะกลายเป็นว่าเราจะใช้อะไรอะค่ะใน four lower sense เนี่ยว่ามาทำให้เราเนี่ยค่ะทำให้ be goal ของเราเนี่ยค่ะ มันประสบความสำเร็จ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าพอถ้าสมมุติว่าถ้าท่านอยากจะ ครั้งเนี้ยเราเลือกเลยค่ะว่าสมมุติพี่บอกว่าพี่จะใช้ sense of touch ในการที่ทำให้พี่สงบขึ้น หมายถึงว่าเมื่อไหร่ที่พี่ โมโหหรือว่าพี่กำลังหลุดออกไปจากตรงนั้นแล้วพี่อาจจะเอามือสองข้างประกบกันหรือพี่อาจจะกอดอกเพื่อเตือนตัวเองอะค่ะให้หยุดแล้วก็ไม่โมโห อันนี้คือกิจกรรมง่ายๆนะคะเลือกเลยนะคะ4ด้านนะคะท่านสามารถเลือกทั้ง4กิจกรรมได้เลยว่าอันไหนที่เหมาะกับตัวเองเลือกอันนั้นค่ะ